ที่นี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
ค่ะ
ก็มีการรับแจ้งเหตุมาตระหนกตกใจกันไปเป็นการใหญ่ทีเดียวโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นโรงพยาบาลที่คนใช้บริการแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยเยอะมากนะครับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยที่อยู่ภายในโรงพยาบาลพอข่าวแจ้งออกมาว่าเอ๊ะมีเหตุเพลิงไหม้ไฟไหม้แต่ว่าแสงเพลิงเนี่ยเขาบอกว่า
อืม ใช่ค่ะ
แทบจะไม่เห็นนะส่วนมากจะเป็นกลุ่มควันที่พวยพุ่งออกมา
อืม ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณอาคารหนึ่งนั่นเองชั้นสองเลยนะคะที่เป็นต้นเพลิงเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ครับ
แล้วก็เป็นห้องพักของแพทย์บางส่วนนั่นเองค่ะอืม
ครับทำให้ต้องมีการอพยพผู้ป่วยแล้วก็ปิดอาคารเป็นการชั่วคราวนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่เองครับก็มีความพยายามในการเร่งเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุแต่เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับล่าสุดนั้นโรงพยาบาลรามาธิบดีออกแถลงการฉบับที่หนึ่งครับโดยจะหยุดให้บริการอาคารหนึ่งทั้งหมดเป็นเวลาสองวันเพื่อตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็งดรับผู้ป่วยใหม่ที่ห้องฉุกเฉิน จากกรณีเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งเป็นอาคารเก้าชั้นสำหรับชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่นั้นนะครับเป็นห้องปฏิบัติการและชั้นที่ห้าถึงเก้าเป็นที่พักผู้ป่วยโดยเหตุเกิดที่ชั้นสองทางด้านของฝั่งซ้ายชุดปฏิบัติการภายในอาคารก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากด้านฝั่งซ้ายของทุกชั้นมาไว้ทางด้านของฝั่งขวาของทุกชั้นครับโดยไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดซึ่งบรรยากาศที่โรงพยาบาลรามาธิบดีถนนพระรามหกเขตราชเทวีในวันนี้ก็ยังพบนะครับว่ายังคงเปิดให้บริการประชาชนได้ตามปกติครับขณะที่ผู้ป่วยที่ถูกลำเลียงออกมาบริเวณนอกตัวอาคารก่อนหน้านี้บางส่วนเนี่ยสามารถกลับไปรักษาได้ตามปกติบางส่วนครับถูกลำเลียงไปรักษายังโรงพยาบาลข้างเคียงและอาคารภายในโรงพยาบาลที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยมีการปิดป้ายประกาศของโรงพยาบาลพร้อมกับโพสต์แจ้งเตือนในเพจของ Facebook ประกาศคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลฉบับที่หนึ่งโดยระบุครับว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีจะของงดการให้บริการภายในอาคารหลักหรือว่าอาคารหนึ่งทั้งหมดทั้งการรักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกรวมทั้งงดการผ่าตัดเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยภายในอาคารและของงดบริการผู้ป่วยใหม่ที่ห้องฉุกเฉินสำหรับงานเวชระเบียนนะครับการบริจาคโลหิตและจุดเจาะเลือดขอให้ผู้ใช้บริการที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์แทนส่วนอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์กับเบื้องต้นนั้นจะเปิดให้บริการตามปกติประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลการให้บริการได้ที่ call center ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 ครับ
สำหรับอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะก็คืออาคารหนึ่งสูงเก้าชั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็กั้นที่เกิดเหตุที่บริเวณชั้นสองนะคะโดยเฉพาะเขาบอกเป็นห้องเอ็กซเรย์แล้วก็ห้องคลังเลือดค่ะซึ่งเป็นจุดต้นเพลิงด้วยที่ส่งผลกระทบทำให้มีกลุ่มควันกระจายไปทั่วบริเวณชั้นสองและชั้นหนึ่งค่ะอย่างชั้นหนึ่งเนี่ยห้องการเงินและห้องประมวลผลก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน จนไม่สามารถเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนได้นะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งระบายกลิ่นควันที่ยังกระจายอยู่ในตัวอาคารออก ส่วนกลุ่มควันสลายไปทั้งหมดแล้วคาดว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาการดำเนินการอีกสักระยะค่ะ จนกว่ากลิ่นควันเนี่ยจะหายไปทั้งหมดจริงๆค่ะ
ครับซึ่งนอกจากนี้เองเจ้าหน้าที่ก็มีการขนย้ายอุปกรณ์การแพทย์ที่รับผลกระทบออกมาไว้ที่บริเวณหน้าห้อง โดยบางแผนกเนี่ยติดป้ายข้อความนะงดบริการ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับรวมถึงธนาคารต่างๆที่อยู่ในอาคารด้วยที่มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ให้ไปใช้บริการในจุดอื่นแทนเป็นการชั่วคราวครับ